ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอ ต้องคำนี้จริงๆค่ะ เชื่อไหมคะว่าตั้งแต่ฝึกพูดมาไม่สั่นเท่าวันนี้ มันสั่นไม่ได้อารมณ์กลัว ไม่ได้อารมณ์ประหม่า ไม่ได้อารมณ์ตื่นเต้น แต่เป็นอารมณ์ปลาบปลื้มใจ เป็นอารมณ์มันตื้นตันใจเป็นอารมณ์ปิติยินดีอะค่ะ
แล้วครับ ผมไม่รู้จะนำคำไหนมามอบให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ นอกจากสิ่งนี้ เพื่อนๆครับ ลุกขึ้นยืนนิดนึง แล้วปรบมือดังๆ และขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านหน่อยครับ
วันที่มาวันแรกแล้ว อาจารย์แสงธรรมบอกว่าเดี๋ยววันสุดท้ายเราจะได้อะไรที่แบบ เต็มเต็ม ก็วันสุดท้ายได้จริงๆในชีวิตไม่เคย คิดออกจะมาพูดอะไรแบบนี้เลยแล้วเป็นอะไรที่กลัวไมค์ที่สุดแล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ไม่คิดออกมาจะแย่งไมค์กับใครเลยเอาไปเถอะไมค์เอาไปเลยแต่วันนี้แปลกใจตัวเองตรงที่ว่าไม่ต้องเรียกฉันออกเอง แล้วก็เวลาให้น้อยไปเนาะ มีความรู้สึกว่าวันสุดท้ายให้เวลาน้อยไปวันแรกบอก3นาทีเยอะไปอ่ะขออยากได้แค่1นาทีเองแต่วันสุดท้ายปุ๊บ3นาทีมันน้อยไปอ่ะอยากได้สัก5นาทีหรือ10นาทีค่ะได้จริงๆวันสุดท้าย
นะคะได้รับมาหลังจาก อบรมเสร็จแล้ว4วัน ช่วยให้ดิฉัน เป็นคนใหม่ แล้วก็คิดว่า จะนำพาให้ดิฉันไปสู่อนาคตที่ก้าวไกลค่ะ
4 วันที่เราพบกันนะครับ มีทั้งการตื่นเต้น และอบอุ่นนะครับ แต่สิ่งที่ เห็นแล้วก็ซึ้งน้ำใจมากก็คือความมานะของอาจารย์แสงธรรมนะครับ ถึงแม้ว่าบางท่านนะครับ จะไม่กล้าพูด อาจารย์ก็พยายามเน้นและให้กำลังใจนะครับ ผมเองก็เอาตัวอย่างตรงนี้ไปใช้กับลูกที่บ้านนะครับ
กับผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งและก็ภูมิใจนะครับ ที่ได้มาอบรมในครั้งนี้ ผมสัญญาว่าการอบรมครั้งนี้นะครับ จะนำไปใช้ในที่ทำงานนะครับ ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับ แล้วก็ จะพยายามฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ขอขอบคุณ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ แสงธรรมบัวแสงธรรมและก็อาจารย์นิสาเป็นอย่างมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรมนะคะ ท่านอาจารย์อลิสาบัวแสงธรรม แล้วก็ The Best มากนะคะ ที่มีวิธีการสอนที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่ช่วยพัฒนาการพูด แล้วก็สำคัญที่สุดคือวิธีการคิดของเรานะคะ การลำดับเรื่องราว ในการพูดอะค่ะ ซึ่งอาจารย์อลิสาก็แนะนำตั้งแต่วันแรก เราบางคนอาจจะเตรียมการพูดมาดี แต่ถึงเวลานะคะ ตกใจค่ะ พูดไม่ได้
ไม่อยากจบเลยอ่ะ ไม่อยากจะเจอน้องๆ ที่มีเป็นที่น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคน ไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์ พี่ๆก็น่ารักเหมือนกันครับ จะทำยังไงดีล่ะในเมื่อเราจบไปแล้ว เราได้ประกาศนียบัตรนี้มา เราภาคภูมิใจ ผมจะนำไปใช้ชีวิตในอนาคต ของในบ้าน ในด้านการเมือง และจะทำให้ประเทศชาติเจริญต่อไปครับ
รู้สึก ประทับใจมาก ที่อาจารย์ได้แบบถ่ายทอดความรู้ให้เราอย่างเต็มที่ เพียงแต่เราจะรับได้แค่ไหน ก็ต้องนำไปฝึกฝนนะคะ
อยากจะบอกเพื่อนๆทุกท่านว่า ดิฉันทำสำเร็จแล้วนะคะ มาเรียนครบ 4 วันเต็มค่ะ แล้วก็ได้กอบโกยความรู้ที่อาจารย์ได้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้ เพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวันในหน้าที่การงาน ดิฉัน จะออกไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ ให้สมกับเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะ
ถึงวันนี้จะเป็นวันสุดท้าย ของพวกเราทุกคน ขอพวกเราทุกคนคิดว่า ความอบอุ่น เหนือสิ่งใด สำหรับอาจารย์ท่านสองให้ด้วยความจริงใจ ลึกซึ้ง ทุกคนสัมผัสได้
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมอบรมฝึกอบรมครั้งนี้นะคะ มันประกาศนียบัตรมันมีความรู้สึกมากกว่าที่เราได้นะคะ เราได้ทั้งความรู้แนวทาง ได้ทั้งพี่ๆเพื่อนๆที่มีประสบการณ์มากมายอะค่ะ มันทำให้ดิฉันได้เห็นแนวทางความคิดของแต่ละท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกข้อคอมเมนต์ของท่านอาจารย์นะคะ ที่ ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมฉันถึงแย่ขนาดนี้ แต่มันกลับกลายเป็นแรงผลักดันนะคะ
ประกาศนียบัตรใบนี้เป็นใบที่น่าภาคภูมิใจและยินดีเป็นอย่างมาก เหมือนเป็นความสำเร็จในอีกด้านหนึ่งของดิฉัน ซึ่งตอนแรกก่อนที่จะมายืนณจุดนี้ ก็มีความกล้าๆกลัวๆเหมือนทุกท่าน ว่าเรามายืนเราจะตื่นเต้นไหม เราจะเป็นยังไงบ้าง แต่พอเข้ามาเรียนที่นี่มาอบรมที่นี่จริงๆแล้ว อาจารย์ทั้งสองท่านต้อง ขอขอบคุณมาก สร้างคอร์สได้อบอุ่น เป็นกันเอง และได้เรียนรู้จริงๆค่ะ
ได้จริงๆด้วย
4 วัน 4 วันนะคะ เป็นความประทับใจมากๆเลย สิ่งที่ต้องขอบคุณมากๆ นอกจากที่อาจารย์ทั้งสองท่าน มีทั้งคำหวานแล้วก็ขมนิดหน่อยนะคะ ความรู้ทุกอย่างที่ได้มาขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยสายตาของเพื่อนๆ จะพูดติดขัดยังไงก็เหมือนแบบ พูดสิ แต่ว่านะ ช่วยแบบ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้ใบนี้ นะคะ ท่านอาจารย์สอนเรา เราคงทำได้ถึงได้ใบนี้นะคะ แล้วก็ดิฉันได้ใบนี้เสร็จแล้ว เพื่อนๆยังไม่ทราบว่าท่านอาจารย์ แสงธรรมบัวแสงธรรมเนี่ย แต่งกลอนได้เก่งมาก แต่งจริงจริงๆนะคะ ท่านเคยแต่งให้ดิฉัน ฉะนั้น เราอยากได้ให้อาจารย์แต่งกลอนให้กับเรารุ่น 59 คือนอกจากใบประกาศแล้วเนี่ยเรายังอยากได้ใบกลอนนะคะให้สำหรับรุ่นเรานะคะ เพื่อจะได้จดจำเอาไว้เพราะเลข 59 เป็นเลขที่สวยมาก
เพื่อนๆคะ วันนี้ดีใจมากเลย ที่ได้ จบหลักสูตรนี้มาเรียนพูดกับท่านอาจารย์แสงธรรมบัวแสงธรรม เป็นอะไรที่ทำให้เรา นำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจว่า เราอยากจะคุยเรื่องอะไร
ผมมีความปลาบปลื้มปิติยินดีมากครับวันนี้ที่ได้จบการศึกษา แม้ว่าจะเป็นเพียงเวลาแค่4วันแต่มันทำให้เรารู้สึก ภาคภูมิใจได้นะครับ ผมเรียนปริญญาตรีมา2ปีนะครับ จบการศึกษาก็หลายที่ ครับก็ยังไม่รู้สึกเท่าทุกวันนี้ วันนี้ทำให้ผมรู้สึก ตื้นตันใจมาก
กับผมก็ดีใจมากนะครับที่ ท่านได้ สอนและให้คำแนะนำ และให้เทคนิคต่างๆในการ เอาไปใช้ในชีวิต ประจำวัน ในวันข้างหน้า ในเหตุการณ์ต่างๆที่จะเจอและจะเผชิญต่อไป
รู้สึกดีใจมากเลยอะบอกไม่ถูกที่ได้เกียรติบัตรใบนี้มา เกียรติบัตรใบนี้มันไม่ใช่แค่เกียรติบัตรไม่ใช่แค่กระดาษนะคะแต่ว่ามันหมายถึงความ กลมเกลียวมิตรภาพที่สวยงาม สำหรับเมย์แล้วก็พี่ๆทุกคน นะคะแล้วก็ตราบใดที่เห็นเกียรติบัตรใบนี้เมย์จะนึกถึงอาจารย์ทั้งสองท่านเสมอค่ะ
ขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยที่ได้เปิดอบรมให้ ผมมีโอกาสได้มาพัฒนาในสิ่งที่ผมต้องการ ก็คือการพูด ต่อหน้าชุมชน เพื่อที่จะนำไปใช้ใน หน้าที่การงานและพัฒนาปรับปรุงตัวเองต่อไป